สนับสนุนที่มาจากกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียเนี่ยเขาสนับสนุนในเรื่องไหนครับหนึ่งอาจจะให้ฐานทัพอากาศเนี่ยครับเป็นที่ในการลงจอดหรือบินขึ้น ไปเพื่อการปฏิบัติการโจมตีกลุ่มนักรบฮูตีในเยเมนก็ได้ครับสอง ก็คือสนับสนุนโดยการใช้เครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกาอากาศนะครับเช่นพวก เค ซี หนึ่งสามห้า หรือแม้แต่เครื่องบินแบบ เค ซี สี่สิบหก ก็บินมาจากที่ในรัฐฟินแลนด์ ก็สามารถบินเติมเชื้อเพลิงให้แก่เครื่องบินแบบ บี สอง ได้โดยเฉพาะในช่วงขากลับ ก็เลยถูกมองว่าออสเตรเลียเนี่ยนะฮะน่าจะสนับสนุนปฏิบัติการการทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาในวันนั้นนะครับเหตุการณ์ตรงนี้มันก็จะเกิดขึ้นคาบเกี่ยวสองวันนะครับก็คือวันที่สิบหกกับวันที่สิบเจ็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางนำมาเสนอกันต่อนะครับก็ยังคงเกี่ยวข้อง กับกรณีที่กองทัพอากาศสหรัฐนี่นะครับ ได้ทำการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์รุ่น บี สอง ซึ่งมองว่าเป็นเครื่องบิน stealth นะครับ แล้วก็ไปโจมตี คลังแสงใต้ดินของกลุ่มนักรบฮูตีที่มีถิ่นฐานอยู่ในเยเมน ก็เลยสร้างความฮือฮาอย่างมากครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ย ไม่เคยส่งเครื่องบิน บี สอง นะครับไปปฏิบัติการเนี่ยนานมากแล้วครับ นี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของปีนี้ครับ ที่สหรัฐอเมริกานั้นส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บินเข้าไปยังใจกลางของเยเมนนะครับที่ถูกมองว่า บางทีก็จะมีพวกระบบป้องกันภัยอากาศ ของฮูตีครับ แต่สหรัฐอเมริกาก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็มีข่าวกรองได้ว่า ระบบป้องกันภัยอากาศของฮูตีนั้น อาจจะไม่มีศักยภาพพอครับที่จะมาสอยเครื่องบินแบบ บี สอง ทีนี้การบินของ บี สอง ในวันนั้นนะครับมันก็จะมีการติดตั้งพวก ระเบิดแรงโน้มถ่วงนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งการหย่อนระเบิดเนี่ย มันไม่สามารถที่จะปล่อยได้ในระยะไกลนะครับจะต้องทำการบินเข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายและปล่อย เรียกได้ว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยง แต่ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวของเครื่องบินแบบ บี สอง นะครับดังที่กล่าวว่า มันเป็นเครื่องบินล่องหนสเตลครับ ก็เลยทำให้ระบบป้องกันภัยอากาศของเยเมนเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถที่จะทำการตรวจจับเครื่องบินแบบ บี สอง ได้ ก็เลยทำให้ บี สอง นั้นสามารถที่จะดำเนินการนะครับหย่อนระเบิด เข้าไปยังบังเกอร์ใต้ดิน ห้า จุดนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ ก็เลยมีการวิเคราะห์ไปได้ว่าการมาสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี สอง ในวันนั้นน่าจะมา ทั้งสิ้นนะครับไม่ต่ำกว่าสองลำเครื่องบินแบบ บี สอง ได้มีการติดตั้งระเบิดนำวิถีรุ่นหนึ่งก็คือ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ระเบิดรุ่นนี้นะครับถูกมองว่ามันเป็นระเบิดที่ใช้สำหรับการเจาะบังเกอร์ใต้ดินที่ ลึกมาก แล้วก็มีเฉพาะ บี สอง เท่านั้นครับที่สามารถแบกมันไปได้ เพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้นครับ มันเกินขอบเขตสำหรับเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า ทุกรุ่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหน ไม่สามารถแบกระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ได้ เว้นแต่ จี บี ยู สองแปด หน่วยข่าวกรองของสหรัฐได้มีการวิเคราะห์ว่า บังเกอร์ใต้ดินของฮูตีนั้นมันค่อนข้างที่จะอยู่ลึกครับ มันอยู่ลึกเกินขอบเขตของระเบิดเจาะบังเกอร์รุ่น จี บี ยู สองแปด เนี่ยเจาะไม่ถึงฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยจึงจำเป็นนะครับจะต้องเรียกใช้เครื่องบินแบบ บี สอง Spirit นะครับแบกระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด มาลำละ สอง ลูก ทีนี้การโจมตีในวันนั้นนะครับมัน ห้า จุดเนี่ยก็คิดว่า สอง ลำขั้นต่ำ ทีนี้มันก็มีคำถามว่าแล้ว บี สอง มันบินมาจากไหน ซึ่งแน่นอนว่าพื้นที่ในแถบของตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ อเมริกาเนี่ยคงไม่มีการส่ง บี สอง ครับไปประจำการในประเทศแถบตะวันออกกลาง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีฐานบินอยู่ไม่มากครับที่สหรัฐอเมริกานั้นน่าจะส่งเครื่องบินแบบ บี สอง นะครับบินขึ้นไปปฏิบัติการ หนึ่งเลยครับก็บินมาจากฐานทัพอากาศบนแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกา สองครับอาจจะบินมาจากที่ฮาวายเกาะกวมก็ได้ แล้วก็สามครับก็คือที่ดิเอโกกาเซีย แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ครับนั่นก็คือออสเตรเลีย ออสเตรเลียณขณะนี้ครับถูกมองว่าเป็นฐานปฏิบัติการครับสำหรับเครื่องบินแบบ บี สอง Spirit นะครับในช่วงแรกๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ กระทรวงกลาโหมของออสเตรเลียได้มีการออกมาประกาศว่าออสเตรเลียนั้นได้ขอสนับสนุนนะครับให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปโจมตีกลุ่มนักรบฮูตีครับที่มีถิ่นฐานอยู่ในเยเมน ก็เพราะว่าฮูตีนั้นเป็นภัยคุกคามต่อโลกในเรื่องของเส้นทางการค้าการเดินเรือ ก็เลยทำให้ออสเตรเลียนั้นได้มีการประกาศที่จะสนับสนุน ข่าวตรงนี้ก็เลยมีการชี้โป้งไปที่ว่าออสเตรเลียครับอาจจะมีการอนุญาตให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับใช้ฐานทัพที่ใดที่หนึ่ง และก็มองว่าน่าจะเป็นฐานทัพอากาศที่ทินดัตมันมีการอัปเกรดมาได้แล้วสักระยะหนึ่ง เพื่อสามารถรองรับเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี สอง และเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี ห้าสิบสอง ได้ ฐานทัพดังกล่าวนั้นได้มีการถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับในช่วงหลายปีก่อน แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเสร็จสิ้นได้ครับภายในปี สองพันยี่สิบหก ก็คืออีก สอง ปีข้างหน้าครับ ทีนี้การสนับสนุนการปฏิบัติการโจมตีบนดินแดนของเยเมนในวันนั้นนะครับ ก็เลยมีการถูกมองว่าออสเตรเลียเนี่ยน่าจะกลายเป็นผู้สนับสนุน ทีนี้มันก็เลยมีการถูกมองแยกด้วยกันสองประเด็นนะครับ การสนับสนุนที่มาจากกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียเนี่ยเขาสนับสนุนในเรื่องไหนครับหนึ่งอาจจะให้ฐานทัพอากาศเนี่ยครับเป็นที่ในการลงจอดหรือบินขึ้น ไปเพื่อการปฏิบัติการโจมตีกลุ่มนักรบฮูตีในเยเมนก็ได้ครับสอง ก็คือสนับสนุนโดยการใช้เครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกาอากาศนะครับ เช่นพวก เค ซี หนึ่งสามห้า หรือแม้แต่เครื่องบินแบบ เค ซี สี่สิบหก ก็บินมาจากที่ในรัฐฟินแลนด์ ก็สามารถบินเติมเชื้อเพลิงให้แก่เครื่องบินแบบ บี สอง ได้ โดยเฉพาะในช่วงขากลับ ก็เลยถูกมองว่าออสเตรเลียเนี่ยนะฮะน่าจะสนับสนุนปฏิบัติการการทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาในวันนั้นนะครับ เหตุการณ์ตรงนี้มันก็จะเกิดขึ้นคาบเกี่ยวสองวันนะครับ ก็คือวันที่สิบหกกับวันที่สิบเจ็ด เพราะว่าออสเตรเลียนั้นได้มีการสนับสนุนสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มที่นะฮะ ออสเตรเลียนั้นได้กลายเป็นพันธมิตรครับที่มีความใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกามากที่สุดนะครับ เพราะว่าพวกเขาได้มีการมาจัดตั้งกลุ่มก้อนหนึ่งที่เรียกว่า โอคุส ก็จะประกอบไปด้วยครับออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกาและอังกฤษนะครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยก็คือเป็นโครงการแชร์ เรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ครับ ให้ออสเตรเลียเนี่ยสามารถที่จะทำการต่อเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ด้วย และต้องการให้ออสเตรเลียนั้นมีการไปคานอำนาจกับจีนนะฮะ เพราะว่าจีนเนี่ยก็ถือว่ากำลังขยายอิทธิพลเหมือนกันนะครับ มาสู่ดินแดนทางใต้ ก็คือออสเตรเลีย ก็คงไม่แปลกอะไรนะครับ ที่สหรัฐอเมริกากับออสเตรเลียเนี่ยก็มีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ในแง่ของการทหาร การเมือง และก็เศรษฐกิจ เรียกได้ว่าออสเตรเลียเนี่ยได้กลายเป็นพันธมิตรรายหนึ่งที่มีความเหนียวแน่นต่อสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นการที่ออสเตรเลียนั้นจะมีการเข้าไปสนับสนุนนะครับปฏิบัติการทิ้งระเบิดเนี่ยอาจจะเป็นจริงและก็เกิดขึ้นได้